ป้าเอ,เออครับมากินจี่ไข่มันนี้ทุกคนจี่ข้าวด้วยป่าบูสวัสดีครับวนันนี้เออป่าบูมาลิ้นนำเนาะวันนี้ ติดตามซ่องปุบุนไดเด้อเพลงติดตามเลยเพรามึงบหเฮ็ดอีหยังลงก็คือเก้าอะไรอีดอกทองเฮ็ดเพลงกับมึงเนี่ยอทิตย์หน้าเดือนหน้าไคยเดือนนาน้อต้นเดือนหน้าบอสให้เดือน่อยให้เดือนเมื่อ้เอปุบุมาลิ้นน้ำเพิ่งจะเฮ็ดอันเปียงข้าวให้กินเนาะคือบพิ่ใส่ไข่เฮ้ยเหือนพันใส่มันก็ต้องเปี๊ยงแห่งก่อนบอกปิ้งไก่เออปิ้งอันข้าวใส่ไข่เนาะนี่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 ไข่ ปาใส่ <พา S 1> สปลาเด็กใส่ปลาเด็กใส่ผดใส่ปลาเด็กป <พา S 1> ลาเด็กใส่ผดโอ้ยใส่แต่ไข่จะพอดีบ่ <c oughs> แล้วก็มาเนี่ให้มันกกินกุ้ยลินดาดิจิแค่ไดเจ้าวกินคาแรงเนาะกินคาแรงอ้นอะไรว้าแรงคำร่างเนี่ย ไม่ยังแล้สุดเลยคามาคืว่าเอาเยคามาเอาเงินให้เจ้าเท่าไหรอ่าห้าสิบตื้อห้าสิบตื้อเด็กลินดาได้ไหมห้าสิบพันหมือบาทอ้าวเดียวเดียวเดียวเดยวทุกคนทุกคนตอนนี้ไอ้ฝนอมีน้ำกระเดกมาขายมีนบางใช่แล้วเลยติดอยู่หลังโทรศัพท์นี่เด้ ไอ้อ้ฝนเฮดอ่ะน้ำประเรกทุกคน้าราไยังตั้งกะสามารถจามบินด่าจือจอแต่ว่าน้ำประเรกแกวอันคือคนมีความรักเนี่ยมันผ่านในนึ่งแต่ว่ากระดีบต้องใส่น้ำตาลลายแล้วก็จะต้องใส่เป็งนัวลายเนาะวันนี้ทามากินข้าวเมนูตํามักหุงสีมือใส่ฝนเองทุกคน อุ oh ้ยแต่แ oh. ซ <si suppression> ่บแตนัวแท้จริงยังหู้นะจริไอ้ขุนเจ้าขุนอะไรต้องมองคือเนี่ยอันนี้ก็ปิ้งไก่ปิ้งกี่โอ้ยขนมเทสโตเทสใจแซ่บได้นี่ขนมเทสโตนี่นะพอดีบุญท่านหลวงสิวนจะไปลงบูธอันนี้เนาะปาานนนเฮะสวัสดีคุณน้องอ้นจ้ากินข้าวหรือยังแกเออลืมกูโซ่พูดโมหิค่ะปิ้งไก่มันคือโมโฟกัสโฟเอ้ยยังเลยนี่ย ตะก้้าไดเลยนะะคกดตะก้าค่ะแล้วก็อันจุ่มอย่างว่าอันนี้มันคยเปิดจากเสียพูดใหม่อีกละป้านะป่านคนทึกเลขมาแล้วพูดนะสุนเจ้าเอาแม่นหรอก็คือนกเอนนะก็คอหกเมื่อวานเลขออกทุกคนเลขอันกบออกอีกแล้วดิดาไม่ได้ซื้อเลขวอลินดาวาสนาคอยบอกวาสนาคอยบอน เลขสี่โต4โตัวสิผ่านมือซื้อมือหวานนี้ยังวันอ่นอันนี้ก็คือบรรยากาศห้องแถวยามแรงเนาะทุกคนคือมัเลือดใส่ดิอ้าวเลอดใส่ขวดสอวงห้าสิบล้านบุตรถึกเลยเราบรกขึ้นเลยบรกเข้าวงสามมามามาทุคนอ้าวคือประทาใส่เหมยังทำมันกูมาทำแฮมกับกอบ เเลีด้อ๋อลินดากับซิโซสกิลการอันจี้ไข่แล้วเนาะโอ้ยกาหูใจว่าซึนดิช่วงนี้ดินดากำลังมีความฮักเนาะปิ้งเข่าจัไม่ได้ใส่ไหนไหนนึ่งประดัใส่ผลนหนึ่ง อากาศหนาวๆแบบนี hmm. Tao, Tao ้ต้องกินต้องคุต้องกินปีงเขาเนาะทุกคนอากาศหนาวๆแบบนี้เมนูที่ยอดฮิตยามหนาวไม่ได้กินโดดเลยได้กูบม่ได้กินโดดเต้อยัางในร้อยพื่อนอะเรางซื้ออยู่ตลาดเออสใหม่เข้ามาพับปิ้งกินนี่นะ ข้าปิ้งกินเองขายังไม่ได้กินจักเปียะเลยอายุจะดสามสองสามห้าสามปีละมาเด้อเด้อมาเด้อทุกคนอยู่ฝั่งไทยเขาก็ฮิตคือกันในบททุกคนเขาเอิญเนี่ยปิ้งข้าวกันปิ้งข้าวคือกับอะไรข้าวปิ้งข้าวปิ้งแต่ว่าบุ้งหัวเขาใส่ไข่ใส่อะไรขึ้นข้าวปะอ๋อใช่ใช่หนุ้ยแป๊บนึงค่ะผ่าน เนี่ยผู้ท่ากินนะพู้นะคนท่ากินพนะเอกเยเลยใจเรียกว่ามลเราเอาไปซุ่มแล้วเราเอาปซุ่นไม่ยังบะเพ้บนเพยดะส เิบเพ็ดบเท่าจะมีพลามนักสนาดโอ้มันผ็ดแพงอยู่แต่ะเทาเขาขบดิเองมาทุกคนดูมลยจ้าปอีบูจุ่มเลยเห็นมันเลยเออเอาคือตาดใล่หรืคิดว่าคิดว่าเอาอันนั้นหอนหใส่ ปกติมันจะมีแนวทางแต่ว่าเรามดใหม่จากกระจุงเลยให้มันไม่ไม้ไม่มีเระจุ่มไม่มันจะกรอบนอกนุ่มในเลยค่ะนลาจะนวดในันกะนะให้ปวดฟันกะปวให้ปุ่นนต้องปันกะควายเข่ากะควยเอาเเบื่องตุ๋นนใส่ไหม ใส่ฝนซอบค่ะทุกคนเมนูใกล้ฮอดเค้าดาวเนาะก็สิประมาณนี้อือจองเท่าไหร่คะเด็กจะนั่งเอามาลังเอาสองกล่องเอาอือจะเอาข้อไปใต้เออดาวรถหะพอสองห้าพันไปบินวันดิจ้านะบินพ้นเจริญนะทุกคนนะ เถ้าพู้ใดจะมีท่งช่อนนี้นะทใหม่จะคือว่ามีแค่ตรงนี้ไอ้พูดกระลงยิวว่าช่อนนี้นะปาาลรแ่อคอนเทนต์อย่างต่ออื่นะตงนี้คเทนก็ไปยาพี่น้องขอยยาเฮ็ดคอนเทนต์อย่างคอมเมนต์มาเห็นไคือโอ้แล้วสิเหตุอย่างตอนบีลินดาต่อมานี้ตอนบีลินดาได้ปะ ต้มตุ๋น <pled> ล <politics> ินดาต่อทุกคนปกแสดตแดนลิแนดาตัอแล้งนะเแสดนดงนักแนกนดกินพวกกันพวกเักนนักงนกน สมมูลว่าอ้บูเนาะขนาดพวกกินซาอะไรยังหัวยังขนาดนี้มัน่สมมูลว่ากินซาไมซาาน่ะมันเสไม่ได้หัวเลยมีตรงนี้มีตรงนี้มีตร้บ้าเคยสูบสินะมวนนั่นนั่นมนนั่นนั่บาโฮมาดาเบอร์ะไม่รู้บูหูบูหูเท เวลาไปใช้เดลดิีลเดเอเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เบอหอบ่บ่ห้โอันีแค่ดีกว่ากระป๋ายมันแข็งกรูให้มันหายใจเนี่ ใครจังหน่วยฮะเฮ้ยป้าโอนสิบออันนั้นบอเสพทองบอกสซลฟิทอีระพูรรม่เออสันมันเพล็ดแล้วอันนี้ล่ะสันน่ะเอาตเงมาสนี้ใส่เลยมักเพ็ดยังี่น่ะนี่ข้าวก่อนนะเบียร์บ่บ่กินเ้ากินเบียร์ดมก็เยอะบอ บรรยากาศก็อบอุ่นเนาะทุกคนเนี่ยกิ่กันหลายๆคนพื้นคุณใข้นเข้าอาจคืออานมาดูหันปิ้งหนยเอ้าคุให้อื้อขาวี้ไว้ออจบเข้าออจีบภาษาไทยเข้าจี้ภาษาไทยกับอีสานกับลาวกับ่างกันล คือรูนเอ็นีมีความฮักกางหัวกีจะมาแล้วไอ้นฮะเราจะมานะคิดนาชุกละรอชุกเล่นเนาะจำนี่แหละพอดีแซมอันสิไม่อันนี้ก็ไหม่แล้วเนี่ยเอออร่อยไหมทุกคนน่าอร่อยไหมเดี๋ยวสิปั้นกะหั่มให้นจฝุฝนเออได้กินเบียร์กเอแล้วกะหั่มให้เลย อันน <gesch> ี้เป็นกาหัวใจกาหัวใจแล้วก็บรุษบวยังเลยบวไหมบตดยังขสมนุ้ยอาหารมาเจอกันเลยเข้าอันหุมาเอาบอต้องยังสีใส่ฝนมากนะมาแปบเดียวก็ได้ใส่ฝนเขาใส่นมากหรือว่าตัวเองมากตัวเองเหลาลมากฮะนใส่ฝนชอบแบบนี้ค่ะทุกคน สั้นๆกระดอนกระดดนี้งตัวเองกระดดแไปนั้นวะบ้านค่ะตอนนี้บ้าหาแต่ฝนเนี่ยเอาผ่าหั่นเขาว่เห็ดหมุนฮะยังผ่นเล้วอ่ะ บังเอามาบงออกกําลังกายดินเออทิดออกกําลังกายฟันออกกําลังกายวัมึงบ่งยามเนาะอาแล้วก็ไปอาเราเป็นโมดเมียฝรั่งจะบอกคำนี้ก็อพลังเขาออกกํลังกาย อาเฮ็ดเซ้อมเป็นเมียปลา่าง่ะจำนี่หละเง้เมี่งมาจ้าเหรอเมียไออันเมียสติิกบ่นังบีเด้คือนังบีเลยออลกายอกลังกาเนี่ยไปยงมาแล้วออกลังกายย่างไปย่างมาเพราะอกินเนี่ยสองก้อนหัว เธอไลฟ์สดเหรอไม่ใช่คลิปจ้าันที่สี่ม่อันยากที่มีแอปตีกล์ปงานย่าน่นนี่ดาดาวค่ะท่านผู้ชมดามันมีัปค่ไปไปไปดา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 มีใ่ยวจดากาดาดาปะบุคือคือปะตะโกเล ดาบมาพุคือปาตงโกปลาตังโกเรจังวะจังวะมันมักกิมวะเราเกือบมาเสอีกเสอารมเสียเพรว่าเพจเสาะด๊ปดงมาสอีกบอกไม่เาดี๋ยวเอาทาตอดแล้วเลยนะทุกคนเนาะประเดมาซอีกไข่้อโดไอ้ประเด๊ใส่ฝนเอาแล้เนาะเอามาบนรถไข่้อ้เสือแบบเกก้วนนะเเห็นว่าอัน แต่ลเขาออกกงกาย่เออเจ้าซอมเด็เมียฝังเธอบอกอันนี้มมฝังแล้วนี่นะโนได้ไอ้สตินะเอาเบิ้งผลงานไปจะกินยู่บอโอ้แซ่บดูสิหักขาข้างเดียไปเ็